สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวทางฝั่งไทยทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะบ่าวต้าก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าเลาะไปตามแคมทางพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเนาะช่วงนี้ฝนตกพ่อแม่พี่น้องแบบอ่ามีแม่ค้าชาวขายเพิ่นแบบหาเลาะเก็บเห็ดเนาะของป่ามาขายตามแคมทาง ว่ามื้อนี้เนาะบ่าวต้าสิพาพ่อแม่พี่น้องไปพบไปพ้ออีหยังแน่เนาะตามแคมทางอะนะเดี๋ยวบ่าวต้าเนาะสิพาพ่อแม่พี่น้องคอยเลาะๆไปตามอ่าเส้นทางเมื่อทางบ้านบ่าวต้าผู้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็อ่าบ่ฮู้ว่าจักอ่า อยู่บ้านใดเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่าวต้าก็บ่จื้อพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ายังบ่เห็นป้ายบ้านนะก็อ่าพอดีเนาะอ่าอยากให้พ่อแม่พี่น้องเนาะได้เบิ่งบรรยากาศเนาะอ่าแบบอ่าช่วงหน้าฝนฝนตกจังซี่ว่าชาวบ้านเพิ่นสิหาของป่าของหยังแน่เนาะมาขายพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวจังใดก็ไปติดตามรับชมไปเบิ่งนํกันเนาะว่าบ่าวต้าสิได้หยังแน่พ่อแม่พี่น้องเมื่อบ้านเมื่อเฮือนมื้อนี้เนาะว่าสิได้อีหยังพ่อแม่พี่น้องจังใดก็ไปติดตามรับชมไปเบิ่งนํกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก่อนสิไปก็สิมาสบายดีอ่าบ่จิตบ่แซนเพิ่นก่อนว่าเพิ่นได้อีหยังแน่แล้วพ่อแม่พี่น้องลุงพุงพังอยู่จังตอนนี้ก็ตอนที่แน่ๆก็คือบ่แซนเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคือสิเบิดเงินไปหลายเติบแล้วเนาะบ่ต้าคิดว่าโดยอ่ะสบายดีบ่แซนบ่จิต
สบายดีพ่อพี่น้อง
โดยโดยโดย
โอ้
เจ้าเจ้า
เต็มตะกร้ารถ
โดยบ่าวบ่าวจิตเพิ่นก็ได้มาแล้วสองถุงพ่อแม่พี่น้องยังบ่าวต้าเนาะเดี๋ยวบ่าวต้าสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่า
คือบ่แสนมื้อนี้นะ
เลาะไปเบิ่งนำกันฮะ
ค่อนข้างที่จะเบิดหลายแล้วว่าตาย
เบิดเบิดหลายเงินเติบแล้วเนาะ
อุ้ยบ่ธรรมดา
เฮ็ดปวกนี่แห่งตัวการเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเบิ่งบ่แซนเอาเฮ็ดปวกมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งด้วย บางคนนี่ก็ยังบ่ฮู้เลยว่าเฮ็ดปวกแม่นเฮ็ดอีหยัง
แม่นแม่น
เนาะเออบางคนก็เอิ้นเฮ็ดโคน
แม่นบ่ตา
เฮ็ดปวก ทั้งพี่น้องฝั่งไทยนี่
แทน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 ปุ
ปอ้
ยดอกใหญ่พ่อพี่น้องเอ้ย
โทเนาะดอกใหญ่ๆงามๆเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอาเอาดอกเฮียดอกเฮียดอกเฮีย
เออ ค่อยๆเนาะค่อยๆเบาๆเบาๆ ปอ โทเนาะ
ไว้ที่บ่ได้ดอกใหญ่คือของไม่ใช่เด้
อ่าสะอ่อนดีเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่า
แล้วว่าตา
งามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ว่าตาสิได้แบบนี้อยู่บ่ขามือนี่
จังว่าแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะยังบ่ต้ายังบ่มีของติดไม้ติดมือเนาะเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องอ่ารอเบิ่งรอชมเมื่อไปนำทางพร้อมกันว่าสิพ่อแม่ค้าชาวขายเพิ่นขายอีหยังแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนเนาะเฮ็ดออกเต็มอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดออกเนาะแต่ว่าแต่ว่าบ้านเฮายังบ่ออกเลยว่าตาย
โอ้ยังเนาะ
ยังบ่มี แม่นแม่น
โดยโดยโดย
เอามาบ้านอื่นก็บ่ป้อนี่ว่าตายมีอีกเด้นี่
เอ
อันนี้อันนี้คนละพันเด้นี่
อ คนละพันเนาะเอ่อคนละสายพันธุ์นี่ตัวนี้
บ่ตัวนี้ดอกดำเลยตัวนี้
เฮ้ยมันตัวนี้ตัวนี้นะใช่ว่าอันนี้กับเพิ่นลดหุ่นเนาะพี่น้องตัวเฟี้ยวๆเลย
อ๋อรถหุ่นบ่ นี่ดอกน้อยเนาะ
เออ เดี๋ยวอันนี้ก็ขอค่าเฮ็ดพ่อแม่พี่น้องเลยโอ้ ไปแล้วพุ่นไล่บ่ต้าเนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องไปน้ำกันสบายดีเถอะกินข้าวโอ้ยน้องฉันเมนไปป้าพ่อแม่พี่น้อง <laughs> โดยโดยโดยเพิ่นกำลังไปทำธุระเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเลยไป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 ท่าน จักหน่อยสิบ่ทันพ่อค้าเฮ็ดเนาะจักหน่อยพ่อค้าเพิ่นสิเอาก่อน เฮ้ คักกะลีนี่ ตอนนี้บอต้าก็ยังบ่ฮู้เนาะว่าอยู่บ้านใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวไปพ่อป้าย โอ้เนาะ บาวต้าจื้อแล้วพ่อแม่พี่น้องเลย นี่เป็นบ้านนูนค่ายเนาะนี่ฮะ บ้านนูนค่าย เมืองอ่าจำพรแขวงสวรรณเขตเนาะถ้าบาวต้าสิอันจำชื่อเมืองเพิ่นได้พ่อแม่พี่น้อง อ่าเท่าที่แน่ๆเนาะอันนี้น่ะเป็นบ้านนูนค่ายพ่อแม่พี่น้อง เนาะนี่ ฮะ เฮ็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบาวต้าพ่อแล้ว เบิ่งก่อน สบายดีแม่สบายดี ยังขายยังอะนะ
เห็ดปวก
เห็ดปวก
อืม
เออ
นี่นี่งางาสีฟ้านะ
โดยโดยเห็ดปวกเพิ่นว่าป้าเนาะ
เออเห็ดปวกก็คือ
ดอกน้อยจูบรูปลอยอยู่นี่
เออ
เท่าไหร่นี่
สี่สิบ
สี่สิบพัน
เออ
อ้าบ่รุดแน่บ่มันดอกน้อยนี่
โอ้ยดอกน้อยนี่ดอกดิมีแต่ใหญ่ๆทางลมเนี่ย
เอ อโดยโดยมีแต่ใหญ่ๆเพิ่นว่า
สิสิสินี่แหละนี่
เจ้าเจ้าเจ้าเนาะว่าไปหาเองบ่นี่ฮะ
เออลูกสาวหาเบิ่งนี่ฮะ
เอ อโดยโดยโดยเนาะ อ่าสี่สิบพันแม่เพิ่นว่ากับหากับหาเพื่อสิได้เนาะ
เออเพื่อสิได้ก็ขุดเทียนนะบ่แม่น
<laughs> เพื่อสิได้คุดเกี่ยวแม่นง่ายเพิ่นว่า
เออ
เบิ่งเบิ่งฉันเนาะเอาซอยแม่เพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ห้าสิบก็ให้ฮะเลยลูกโอ้ย เทียนก็
<laughs>
จะแห้งจังได ขุดไงอยู่
อ่ะอ่าเนาะโดยโดยอ่าขอบใจเด้อแม่เด้อ โดย ไปได้มาแล้วพ่อแม่พี่น้อง อ่าหนึ่งถุงเนาะเดี๋ยวไปต่อว่าสิพบสิพ่อยังอีกเนาะแคมทาง อ่า พอ แม่ค้าเพิ่นมาอีกแล้ว
คู่มือเนาะเยี่ยหรอ
<laughs> แม่ค้าเพิ่นก็มาอีกแล้วบ่ทันบ่ต้าแล้วพ่อแม่พี่น้อง <laughs> บ่ต้าป้าแล้ว เฮ้อ มาช้าแล้ว <laughs> จังว่าเนาะเพิ่นถามมาเบิดแล้วบ่ทางในเพิ่นว่า เออเพิ่นเอาไปเลย เออ <laughs> เนาะ มื้อนี้เลาะญาติอันเฮ็ดแม่ค้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะไปต่อพ่อแม่พี่น้องว่าสิได้อีหยังแน่เนาะทางหน้านี่เบิ่ง เพราะว่าแม่ค้าหลายเนาะเพราะว่าช่วงนี้เฮ็ดปวกออกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ๋อเถอะโอ้ นี่กะ นี่กะแม่นโพทางนี้เพิ่นซื้อโลนั่นไหนเด้ทางนี้ อ่าสบายดีซื้อโลนั่นไหนนี่ อ๋อเต็มอยู่พ่อแม่พี่น้อง <laughs> อ่าโอเคโอเค <laughs> เนาะครับครับครับ ม่วนพ่อแม่พี่น้องเลย อ่าเลาะไปเรื่อยๆเนาะ ว่าบอต้าสิได้จักถุงจักห่อมื้อนี้ <laughs> นี่ก็เพิ่นมาแต่นาเพิ่นบ่ได้เฮ็ดบ่ <laughs> มาแต่นาเนาะ ชาวบ้านเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่จิตกับบ่แสนเพิ่นกะ ไปก่อนแล้วเนาะ เพราะว่าเฮ็ดช่วงนี้มันออกใหม่พ่อแม่พี่น้องเนาะยังอันราคายังแพงอยู่พ่อแม่พี่น้องเลย โลโลหนึ่งห้าสิบหกสิบ ตามขายน้ำมาตามชาวบ้านเพิ่นซี่ก็ ถุงละสี่สิบโลละสี่สิบพันพ่อแม่พี่น้อง ถ้าแม่ค้าเพิ่นเนาะซื้อไปขายต่อก็โลห้าหกสิบพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ว่ะนี่เพิ่นก็ฮะมาแต่หน้าอีกเบิ่งนี่ แกรถแกรถพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็จักสิเป็นหมู่บ้านหยังเนาะบ่ท่าก็ยังบ่เห็นป้ายมันเลย ยังบ่เห็นป้ายหมู่บ้าน บ่ต้าก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะเลาะไปพุ่นแหละเนาะจน ฮอดบอนแม่ค้าเพิ่นขายพุ่นแหละเนาะตัวหน้าก็คือสิพ่อพ่อแม่พี่น้องว่าอ่าสิพบสิพ่อเพิ่นขายอย่างแน่นอกจากเฮ็ดเนาะเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝน เป็นสัตว์ป่าเนาะก็คือสิหลายพ่อแม่พี่น้องเลย อ่าจิโลเนาะอ่าจิโลจินูนพ่อแม่พี่น้องแม่ขนูนหรือว่าแม่จินูนแหละเนาะเออ โอ้ เพิ่นแก้ไปชังเนาะพ่อแม่พี่น้องเนี่ย <laughs> เพิ่นแก้สลามชังกันนี่ เออโอ้โหหน่อไม้เนาะคิดว่าเพิ่นแก้ไปชังพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว้า โอ้เฮ็ดหอบฝุ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง มุนเบิดเนาะเพื่อฮอดเฮือนนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้เนาะ <laughs> เพื่อเมื่อเฮือนเป็นกินบ่เนาะเฮ็ดบ่ต้านี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นกระตารถเนาะ บ่ต้าก็บ่ได้ไปหาอันเป็นพ่อค้าอันเลาะขายเลาะซื้อเห็ดปวกเนาะพ่อพี่น้อง ช่วงนี้เห็ดปวกเห็ดปวกเห็ดละโงกหรือว่าเห็ด โคนเนาะพ่อพี่น้องทางพี่น้องทางฝั่งไทยเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าสิเอิ้นเห็ดปวกคือกันบ่เนาะ อันนี้คือ บ้านตาแหลวพ่อพี่น้อง สาวเนาะเอ้ย อันนี้บ้านหนองปลาผาเนาะแล้วก็สี่แยกตาแลวพ่อแม่พี่น้องเลย เนาะเป็นวงเวียน อ่าแนมขัวแนมซ้ายบ่เห็นรถขามเลยพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ฝนตกแล้วสบายดีสบายดี <laughs> โอ้ ไม่ค่าอายแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะว่าที่อันคอส้นผลอยู่ก็ได้ <laughs> ไม่ค่าบอกว่าเนี่ยมันกล้องระบาดนี่จะได้ขายปักตาลอยู่บ่นี่ มาขายปักตาลให้แน่ มาไว้มาไว้ <laughs> มาในแม่ที่ซื้อซอยได้นี่ <laughs> อ๋อ ไม่ค่าอายเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไม่ค่าอายเดี๋ยวจะได้ขายนี่ ตายแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะเพิ่นกะสิแวะมาซื้อมักตาลเอื้อนพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นกะมาซื้อมักตาลคือกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้มาขายได้แม่เนาะเพิ่น <laughs> เพิ่นอายแล้วนะ <laughs> ทงได้ได้ฮะ เนาะขออนุญาตผ่านหน้ากล้องก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทงได้ได้ เอาถงสิบพันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
จะได้แทงเนอะจ้ะ เลิก
โอ้เพิ่น โอ้เพิ่นสิเอาเป็นแซงเลยวะนี่เนาะ <laughs> เออ เป็นธงนี่แหล้วเนาะมันกินง่ายกินสบายนี่ <laughs> เบิ่งเบิ่งบาต้าก็สิซื้อซอยเพิ่นอยู่เนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่เสียที่แต่เพิ่นอายเนาะเพิ่นบ่กล้าเว้านำครับอันนี้ โอ้ยบุยวิวจับจับกล้องไปใช้เพิ่นเพิ่นเฮงสิปบบ่แม่นง่ายแล้วอันนี้ เนาะมาอันมาขายให้ได้แม่เนาะ <laughs> ไม่ค่าก็อายเพื่อนพี่น้องอ่าอันท่านชื่อซอยถงหนึ่งเนาะ <laughs> ชื่อจังไดนี่ฮะคือคือว่าอายแท้นี่ <laughs> อะบ่อยากเข้ากล้องอ่ะล่ะอ่าขอบใจเนาะขอบใจขอบใจ <laughs> ลองไปพิสูจน์เบิ่งห้านนั่นพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะว่าเพิ่นสิพบบ่าวต้าหรือบ่เนาะห้านห้านนี่นี่ <laughs> เพิ่นอายเนาะ <laughs> อาสู้ๆเด้อเนาะผลก็สิมาแล้วพ่อแม่พี่น้องว่าสิยั่วส้นผลเนาะเพิ่นเพิ่นก็ปบซ้ำเนาะเอ๊บอ่าไปต่อเบิ่งเนาะว่าว่าว่าแม่ค้าห้านนี่เพิ่นสิอายบ่แม่ค้าห้านนี่โดยเอ๊บอ่าเบิ่งฮอดแล้วจังใดเนาะแม่ค้าห้านนี่อายบ่บัดสบายดีสบายดี <laughs> โอ้พาเองก็สดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขายถุงได้มักตาลนี่
การ
ถุงสิบพันเนาะเออเจ้าเดียวกันบ่เออดิเนาะเพิ่นมาขายน้ำกันพ่อแม่พี่น้องนั่นลูกสาวบ่น่ะ
น้องสาว
น้องสาวมานี่มึงดูฉันมาใกล้ๆมึงดูเลยพ่อแม่พี่น้องเบิ่งๆเนาะหลักซองเบิ่งก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะถุงสิบพันเพิ่นว่าแต่สิได้เอาซอยเพิ่นคือเก่าหันแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ซื้อซอยนะแม่
<laughs>
ซอยตรงหนึ่ง
ว่าสิบ่ซื้อซอยแล้วไม่ค่าอายเนาะ <laughs>
แม่
อ่าโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสิเมาอ่าซื้อซอยเพิ่นถุงหนึงพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าห้านนี่เพิ่นอายเดี๋ยวไปห้านต่อไป <laughs> เอาเนาะโดยโดย
ผู้สาวมันอาย
โดยโดยเพราะว่าอ่าบ่าวบ่าวต้าสิซื้ออ่าว่าห้านใดเนาะเพิ่นเว้าเป็นพ่อแม่พี่น้องเลยนี่ก็เว้าหยอกเว้าหัวเด้อเนาะโดยโดยโดยอ่ะให้สู้ๆเนาะเจ้าเจ้าเจ้าอ่าเนาะไปเบิ่งข้างหน้าว่าสิพ่อพ่อแม่พี่น้องเพิ่นขายอย่างแน่พ่อแม่พี่น้องเลยนอกจากหมากตาลแล้วก็เฮ็ดเนาะ <laughs> โอเคฉันพ่อแม่พี่น้องเนาะ เนาะสบายดี <laughs> บ่แสนเพิ่นจอดอันอันกั้งพลบ่แม่พี่น้อง
เออ ถ่ายถ่ายว่าถ้าว่าเราถ่ายว่าถ้าเป็นชื่อกันว่า
อ่า เธอเธอ
นะไม่น้อยเนาะ
มีแต่ผู้สาวขี้อายบ่แสนเลย
ฮะ
มีแต่ผู้สาวขี้อาย
พี่ตาผู้สาวขี้อายบ่น่ะเอาว่าว่าสิ
โดย
บ่ต้าได้หยังแน่
อ่า
มักตาล
จะเป็นก่อน
<laughs> เนาะบ่บ่
เป็นตาแซ่บเด้อพี่น้อง
โดย โดยโดยเป็นแต่แซ่บเพิ่นว่า
อ๋อมาตาซื้อเฮ็ดบ่นี่มาตาเฮ็ดยังนี่
แม่นเฮ็ดปวกคือกันนั่นแล้วสี่สิบพันบ่แสนเลย
อ๋อที่พันบ่นี่
แม่น
โอ้คือได้หลายเฮ็ดนี่มาตา
เอ้าได้หลายบ่นี่เอาแสดงว่าบ่ต้าได้ดีบ่นี่
สี่สิบพันพุ่นว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มาตา
<laughs>
ฝนตกเด้อเสียๆกัน
โดยโดยเนาะ
แน่ไปทางหน้าหมอกพนัวอยู่ก็เลยใส่เสื้อกันฝนไว้ก่อน
โอ้โอเคฉันไปเฮาก็ค่อยๆเมื่อเนาะ เบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้กินแล้วบาดนี้แต่เก่าแม่เพิ่นขายอยู่แถวนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้บ่แสนกายเมื่อแล้วเนาะ โอ้สรุปแล้วมื้อนี้บ่าวต้าได้ธงเดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ได้เฮ็ดปวกธงเดียวทอแม่เพิ่นฮะ แล้วก็มักตาลนี่เนาะ แต่เก่าเพิ่นนั่งขายอยู่นี่เนาะจุดอันสุดท้ายบ่อนบ่าวต้าเคยเห็นนั่น อ่าเพิ่นเคยขายเฮ็ดขายหอนนะ ก็โอเคแล้วท่านพ่อแม่พี่น้องเนาะจังใดบ่าวต้าก็คือสิได้ขอจบคลิปแล้วสำหรับพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพ่อแม่พี่น้องกับพาพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าเลาะเบิ่งบรรยากาศอ่าตามแคมทางเนาะแม่ค้าชาวขายอ่าเพิ่นว่าเพิ่นอ่าขายหยังแน่เนาะแบบยามนี้นะช่วงหน้าฝนยามเฮ็ดยามหอนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ตอนนี้เนาะมันก็ค่ำแล้วเพราะว่าบ่าวต้าน่ะส้นฝนเนาะตอนน่ะส้นฝนฝนตก เพื่อมาก็ค่ำมืดปืดตาพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็เลิกเมื่อบ่ได้ก็เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามชมเข้ามาเป็นกำลังใจบ่าวต้าเนาะแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของบ่าวต้าไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะบ่าวต้าก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดี